สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณการทองดีนะคะ หรือเรียกว่าเลก็ได้ เป็นผู้ประกอบการ โอท็อป อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนแปรรูปภายใต้แบรนด์ภูมิทรัพย์ ซึ่งแปลว่าความภูมิใจจากทรัพย์ในดินสินในน้ำค่ะ จุดเริ่มต้นของทางภูมิทรัพย์นะคะ ก็คือที่บ้านทำสวนอยู่แล้ว แล้วก็ปกติเป็นคนชอบทานทุเรียนทอดมากๆเลยตอนเด็กๆ ก็คือจะให้คุณแม่ทำไปให้ทานที่โรงเรียนประจำ แล้วก็เพื่อนๆมาขอทาน แล้วก็เฮ้ยบอกว่าอร่อย หลังจากนั้นเราก็เลยแบบว่าบอกแม่ว่าแม่ลูกขอสิบถุงเอาไปขาย แต่เมื่อก่อนขายแค่ถุงละห้าบาทนะคะ ซึ่งถูกมากๆ ก็คือขายดีขายหมด วันต่อไปก็เพิ่มเป็นยี่สิบถุง จนแบบว่าพอเราจะต้องไปเรียนต่อในมหาลัยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากเรียนจบอะเราก็เลยคิดว่าจะกลับมาพัฒนาชุมชนพัฒนาบ้านเกิดยังไงเพื่อแบบได้อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยที่บ้านมีสวนทุเรียนอยู่ แล้วก็น่าจะเพิ่มมูลค่าของทุเรียนตรงนี้ได้อะค่ะ ก็เลยกลับมาทำเป็นแบรนด์ทุเรียนทอดอบกรอบภูมิทรัพย์ค่ะ ค่ะสำหรับทุเรียนทอดภูมิทรัพย์นะคะ ก็ได้รับมาตรฐาน อย จี เอ็ม พี Codex เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล แล้วก็ โอท็อป สี่ดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับภูมิทรัพย์ทุเรียนทอดนะคะ ก็คือเราจะคัดทุเรียนหมอนทองที่แก่จัด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปทอดค่ะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ความหวานของแป้งและน้ำตาลที่เพียงพอเมื่อทอด แล้วก็นำไปอบจะได้รสชาติที่แบบกรอบอร่อยลูกค้าจะได้ทานทุเรียนแบบเนื้อทุเรียนจริงๆอะค่ะ ที่แบบไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นแน่นอน ไม่อมน้ำมันไม่เหม็นหืนนะคะ แล้วก็ทำสดใหม่ตลอดด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหากสนใจทุเรียนทอดอบกรอบภูมิทรัพย์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ทุเรียนทอดภูมิทรัพย์ค่ะ แล้วก็ Shopee พิมพ์ไปเลยค่ะว่าทุเรียนทอดภูมิทรัพย์ ไลน์ ก็คือ แอท พี เอส สองสี่เก้า อย่าลืมใส่แอดนะคะ ส่วน ไอ จี กับ TikTok ก็จะเป็นดูเรียน underscore ภูมิทรัพย์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีทุเรียนกวน แล้วก็ทุเรียนสดด้วย ถ้าสมมติใครสนใจก็สามารถ search Google ได้เลยว่าทุเรียนทอดภูมิทรัพย์เขาก็จะขึ้น location แล้วก็วิ่งตามแผนที่ได้เลยนะคะ